ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องทับทิมธัญญาภรณ์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำพิซซ่าขนมปัง ซึ่งอุปกรณ์ของเราก็จะมีปูอัด มอสซาเรลล่าชีสสไลด์ แล้วก็ซอส แล้วก็ขนมปังขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวขอไปล้างมือแป๊บหนึ่งโทรศัพท์เป็นอะไรมากไหม ก็นี่นะคะก็จะมีหลายชั้น ชั้นแรกเราจะใส่ ชั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นขนมปังแล้วก็ตามด้วยปูอัดเป็นแผ่น แล้วก็ชีสนะคะ แล้วก็โปะซอสด้วย แล้วเราก็จะใส่ปูอัดอีกหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ แล้วก็โปะขนมปังอีกทีหนึ่งทุกคนจะใช้ปูอัดแบบไหนก็ได้นะนี่ปูอัดบางอันนะคะ มันก็จะมีรอยแบบนี้ เราก็จะแกะแผ่ออกแบบนี้ แผ่เสร็จแล้วก็มาวางไว้ที่ของเราเลย แล้วก็ใส่นี้ไปอีกที โปะทาลงไป เป็นตะแซ่บ ครั้งนี้เราจะใช้ชีสสองแผ่น เออ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวชีสหมดก่อน ถ้าชีสหมดนี่ไม่ไม่มีกินนะ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะทำชีสแผ่นเดียวกับชีสสองแผ่นเนาะ จะได้แตกต่างกัน แล้วก็มาดูว่าอันไหน คือทุกคนดูตัวชีสตอนนี้ดิ คือมันใกล้จะหมดแล้ว เพิ่งซื้อมาวันแรกอะตอนแรกแบบเท่านี้ ตอนเช้าทำไปแล้วไง เออ มันก็จะเหลืออันนี้ วิธีแกะนะคะปกติทุกคนจะหักครึ่งกันตรงเส้นใช่ปะ เราไม่ต้องทำแบบนั้นค่ะ ทุกคนเห็นรอยตรงนี้ไหม ตรงเนี้ย เป็นรอยหลังเส้นอะเนี่ย เราแกะออกมาเลย ไม่ต้องหัก ไม่ต้องให้มันยุ่งยากจะไปหักทำไมก่อน เออ ถามจริง หักทำไมก็ไม่รู้อันนี้คือต้องล้างมือแล้วด้วยนะ แกะ แกะออกมานะคะก็จะเป็นชีสแผ่นแบบนี้เลย น่ากินมาก วางทับลงไป ซอส ทาเสร็จแล้วก็หยิบขนมปังมาโปะข้างบนอีกที เพราะว่าเวลาเราทอดแบบเกรียมๆนะคะ มันก็จะได้ มันจะได้ข้างในมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ไหม้ปูอัดอะ แล้วก็เราจะมาทำอีกชิ้นหนึ่ง ครั้งนี้เราจะใส่แค่ชีสข้างบนมาดูกันว่าจะอร่อยไหม ก็ปูอัดนะฮะ คือเราอะถ่ายคลิป อันนี้เป็นคลิปครั้งที่สองที่เราถ่ายพิซซ่า แต่ว่าคลิปครั้งแรกเราไม่ได้ลงเพราะเมมเต็มก่อน ก็เลยได้มาถ่ายใหม่อีกรอบ เหมือนเดิมเลยฮะ เราต้องดูจากรอยจะได้แกะแบบสวยงาม อ่า เจอรอยแล้วอยู่ตรงนี้ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราเมื่อกี้เกือบลืมทาซอสข้างล่างไว้ แบบของเราก็คือทาซอสทุกชั้น จะได้ฉ่ำๆทาเสร็จแล้ว ใส่ปูอัด ชีสสวยงามมากอะทุกคนชีสแผ่นเนี้ย คือเราแบบมือเราเป็นแบบ มืออาชีพแล้วไงเออมืออาชีพแล้วก็ต้องแบบเก่งขึ้นอะนะ ทาปูอัดเอ้ยไม่ใช่ ทาซอสลงไป ไหนเหลือชีสกี่ชิ้น เหลือสามชิ้น ใช้สองชิ้นเหมือนเดิมนี่แหละจะได้ปังๆเดี๋ยววางขนมปังไว้อันนี้ก่อน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยฮะ ใส่ปูอัด ถ้ามันเต็มก่อนก็ งั้นขอปิดไว้ก่อน พอเราทำเสร็จแล้วนะคะก็โปะด้วยขนมปัง จิ๊บ ไปเข้าตู้อบกันแต่ก่อนที่จะไปเข้าตู้อบก็มาเก็บของกันก่อน เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงนะคะ เอาไป เอาไปอบกัน เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตเปิดหม้ออบแป๊บหนึ่ง เอาใส่หม้ออบเลย ตึ๊บ แล้วก็เอาอีกอันนึงใส่ด้วย ตึ๊บ ก็ทำพิซซ่าไงคะ แล้วก็เอาฝามาปิดเดี๋ยวรอดูตอนจบเลย นี่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาหั่นให้มันเหมือน ของ ร้านขายทั่วไป ตอนนี้แป้งมันติดกันมากเราต้องหั่น เราต้องไปล้างมีดด้วยเพราะตอนนี้มีดเปื้อนชีสหมดแล้ว ทุกคนดูมีดเราตอนนี้สิ ใส่ชีสเยอะมาก
แค่นี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างมือกันก่อนแล้วค่อยมาชิมกัน มาชิมรสชาติกัน อืม ตรงชีสมีความละมุน